ก่อนผมเช่าปั๊มพีที่นะครับ แล้วก็พอตอนหลังมันมี กฎหมายไม่ออกมาว่าห้ามค่ายเหล้าค่ายเบียร์ผมก็เลยย้ายออกมา
อ๋อถึงพอออกมาถึงจากซุปเปอร์บ้านนอก
ครับพอออกมาก็ผมก็เลยใช้ชื่อเล่นเลยดิ
ปีไหนครับที่ออก
ไอ้อนุชื่อจดทะเบียนเลยนะแต่อันนี้มันเป็นชื่อเล่นก็คือซุปเปอร์บ้านนอกก็คือเรียกกันไปเลยครับ
มันในความหมายอะไรซุปเปอร์บ้านนอก
ผมว่าคือผมมันทำอะไรก็แล้วแต่ผมต้องการ safe นะคือจุดเป้าหมายหลักก็คือผมว่า เพื่อจะไม่ให้มีการ จ้างเขาเรียกอะไรซีลแมนอะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
ซึ่งทำคือที่ชื่อเนี่ย ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าเจอลูกค้าผ่านเนี่ย
ครับ
เขาได้อ่านแล้วเขาก็จะได้
จำ
จำเลย
อืม
จำแล้วก็แปลกแล้วก็ ท้องถิ่น
ครับ
นะถ้าว่าถ้าชื่อใช่ชื่อผมเองมันเป็นโดยธรรมดา ภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะไม่ใช่เลย
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของซุปเปอร์บ้านนอกนะ
ครับ ครับ
เราอยากเชิญแหละถึงสินค้าที่ขายอะครับ
สินค้าที่ขายก็ส่วน
ที่บ้านนอกบ้านนอกยังวะ
<laughs> คือผมก็ขายของ พวกที่เน้นนักจริงๆกับพวกข้าวสารพวกน้ำตาลพวกแป้งนะพวกเกลือ เกลือทางประมง อะไรพวกนี้
จุดแข็งของผีคืออะไรครับ
จุดแข็งของผมก็คือพวกข้าวสารพวกน้ำตาลพวกแป้งพวกใบจากอะไรพวกนี้
อ๋อ
นะถ้ามาใบจากในห้างก็ไม่ได้ขายใบจากยาวใบจาก ใบจากท้องถิ่นใบจาก นะ
ไปยากโลกเขาเรียกนะ
ใบจากโลกอะไรพวกนี้นะซึ่งผมไปจะพยายาม สร้างจุดแข็งของตัวผมเองนั่นแหละเพื่อจะมาต่อสู้ในอนาคต
ที่ราคามาซุปเปอร์บ้านนอกนี่กี่ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่ออกมา
15 ปี
ตั้งแต่ปีออกมาจากปั๊มมันนะ
ออกจากปั๊มมาประมาณ8 ปี
มาเป็นซุปเปอร์บ้านนอกอยู่8 ปีแล้วการความเจริญเติบโตของซุปเปอร์บ้านนอก8 ปีนั้นทำเพื่อ
ชื่อก็ผมตั้งให้คนง่ายๆเขาอ่านแล้วก็ทีเดียวจำ
ครับ
อ่านแล้วทีเดียวแปลก
ครับ
นั่นคือความหมายของผมนะ
ครับ
ผมก็เลยใช้เป็นสองผมอยู่ในท้องถิ่นแต่ก็เด็กบ้านๆด้วยออก
ครับ
ซึ่ง มาทำงานตามชนบท
ครับ
ก็การค้าขายผมจะไม่มุ่งเป้า ในเมือง
ครับ
กลุ่มคนเมืองผมจะไม่มุ่งเป้า
ครับ ครับ
ผมจะมุ่งเป้าคือกลุ่มข้างนอก
อืม
ครับหมู่บ้านนี่เป็น ที่ห้ากินผมเลย
เราทำแบบขาสูงใช่ไหมครับ
ครับทำในรูปแบบค้าส่งเราจะมีเป้าไว้ครับตั้งแต่ 5,000 ขึ้น
อ๋อถ้าสั่ง5,000ขึ้นไปบริการส่งฟรี
ครับบริการส่ง
จำกัดพื้นที่ไหมคะพี่
ทางจังหวัด
อ๋อทางจังหวัดเลย
ยังจะไม่มีข้างนอกเพราะว่ การค้าของใหญ่ๆโตๆอ่ะเขาจะมุ่งเป้าในด้านประชาสัมพันธ์
อืม
ครับ
ประชาสัมพันธ์ในส่วนที่มันถูกอ่ะ
อืม
อ๋อลดราคา
แต่ส่วนที่ไม่ถูกอ่ะ
ไม่บอก
เขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงเพราะฉะนั้นถ้าผู้บริโภค
อืม
เลือกที่จะซื้อ เลือกที่จะบริโภคก็หมายถึงว่า นั่นคือผมสู้ได้
อืม แล้วนอกจากสาขาที่นี้แล้วตอนนี้มีขยายสาขาไปที่ไหนบ้างไหมคะ
ผมขยายไปที่เขาลูกช้าง แล้วก็ป่าไม้อีกต่อไปก็คือวชิรา
ต่อไปวชิระหรือหลังจากนั้นนะคะมีการขยายในบริเวณ
ลาอุทิศ
เราที่เป็นแบรนด์นั้นใหญ่
ครับไม่ลาอุทิศสงกรานต์
อ๋อเราติดนะคะ
ครับผมค่อนข้างจะไปแบบช้าๆสบายๆครับ
อืมครับ